อ่าเราจะแอบไปขโมย ในของ พี่ พี่โตโน่นะเขาไม่เห็นหรอกวิวิวิไปกระโดดทำไมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เห็น วิข้างบนเขามีไหมนี่
Nope.
แอบไม่ได้ฮะ เอ๊ งั้นดูตรงนี้ดีกว่าจะมีตัวอะไรให้เราไหม โย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ ล็อกเลยมาขโมยกันอย่างนี้ไม่ได้อืม อืมไปสวรรค์ ปึง เนาะ ปึงเนาะ คาปูชิโน่ซาเซียโน อ่ะ อ่ะทุกคนอันนี้ลืมก่อนนะอันนี้คือ อี พี สองนั่นเองนะทุกคนต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยหุยหุยหุยพี่โดนแช่แข็ง โอ้แย่แล้วไง แย่แล้วไง ฐานของคุณล็อกแล้ว อือฮึ วิอยากได้ตัวนี้ เราจะไปขโมยของพี่โตโน่หุยหุยหุยเปิดแล้วนี่ หุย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  เปิดแล้วนี่นา โอ้จะเข้าไปเอายังไงเนี่ย จิบจ้ะ มันเป็นเองนะทุกคนเมื่อกี้พี่อินเพลงนี้ปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่กันแล้วเมื่อไหร่ก็จะไปโรงพยาบาลกุบกับกับแล้วเนี่ยครับตัวตึงมาลา ใช่ฉันคือมนุษย์ต่างดาว อู้น่าเข้าไปขโมยมากมีแต่ตัวน่าขโมย มีอูฐเหรอ มีตัวเครื่องบินสีฟ้าฟ้า น่าขโมยน่ะต้องขโมยของเขาให้ได้
好きです。
เปิดล็อกฐาน
Bombardiro crocodilo.
สามสิบเก้า Robux โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยสกู อืม มีแต่ตัวที่อยากได้ไม่มีเงิน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมจะขโมยเหรอไม่ให้ขโมย อืมอืม ออกไปให้หมด เฮ้ยล็อกล็อกล็อก คนพวกนี้นี่แบบจะขโมยแต่ของเรา เอฟ ซี ก็จะขโมยแต่ของเรา
No!
วิตัว นี้ดี
Brr brr patapim.
ขโมย
Brr brr patapim.
เฮ้ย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 ออกไปให้หมดนี่อันนี้ของฉัน
Brr brr patapim. Brr brr patapim.
มุ้ยแย่งทำไมเนี่ย ไม่เอานะไม่เอาอย่าไปสวนคุณโพย
Perochello lemonchello.
โอ้โหไปตีอย่างนั้นหรอไปตีน้องอย่างนั้นเลยเหรออือหือหือหืออย่ามาแยม รีบๆเข้าไปนะรีบ
Bandito Bobrito.
Good.
เฮ้ย อุ้ยได้เงินโคตรดีเจ้านกตัวเนี้ย เก็บเงินเริ่มต้นได้เลยเนี่ยสำหรับมือใหม่
Good.
โอ้ดีมาก ทุงทุงทุงก็อีกตัว คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่เนี่ย เฮ้ยถังเรามาจะพังแล้วนี่ เราต้องปิด ปึ๊บ โอเค โอเค ออกไปหาตัวดีๆเพิ่ม อุ้ย คาปูชิโน่
Cappuccino assassino.
คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ซาซาเซียโน คาปูชิโน่ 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 คาปูคาปูชิโน่ริมปริมปะตะปริม
Crazy.
อันนี้บาลาเรียนคาปูชิโน่ไม่ใช่ละบาลาเรียนคาปูเรียละปึ้มปึ้มปะตะปิมอันนี้พิซซ่านุนุบนุบนุบพิซซ่ามานุบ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 พิซซ่านุบพิซซ่านุบพิซซ่านุบนุบพิซซ่าพิซซ่านุบใช่ พี่ยังไม่เคยกดกดไลค์ให้เกมนี้เลย พี่อยากรู้ว่ามันจะสนุกไหมพี่ก็เลยยังไม่กดนะอุ้ยตีตีตีคุณโผคุณจุกคุณพ่อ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 อันนี้เขาบอกว่าคือ safe zone เหรอ มันชื่อว่าเก็บโซน ก็คือถ้าพวกอ่าไอ้พวกที่มันอยู่ตามรังเรียนเนี่ย มันวิ่งมาถึงสีเขียวคือมันจะเข้ากรงเรา เฮ้ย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 มันมีคนขโมยของเรา
Oh no!
พี่โตโน่จะขโมยเหรอ
Nope.
ปันว่าพี่โตโน่ไม่ควรขโมย เฮ้ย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 นกฉันหาย มีแต่คนขโมยของฉัน มันไม่ดีนะ จะขโมยทำไมไม่ไปขโมยของพี่โตโน่ คนนี้ใช่ไหมเอาไม่ได้เอาไปนี่หว่า เฮ้ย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 มีคนขโมยอีก ใครอะปิดฐานแล้ว ปั้นว่าปั้นจะปล่อยไว้แต่ว่าไม่น่าได้ มันน่าจะต้องปิดจริงๆ
Oh yes.
โอ้ร้ายมาก ทำไมถึงได้ลอยกัดได้ลอยกอดได้ลอยกอดได้ลอยกอดได้ลอยเธอไปไม่ไหวก็ทนอันนี้เนี่ยอันนี้ร้องเพลงนะเพลงมันเป็นอย่างเงี้ยตีเหรอตีอ่ะเปีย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 อือหือเป็นไงเสียงตีเปีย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 อ่ะ
Bambini crostini.
ให้เทรดหนึ่งตัวเอาป่ะ ไม่เอาป่ะ เอามะ เอาไหมเอามา ยังไงยังไงก็ได้โอ้โห ตัวกวางนี่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าอู้ตัวกวางได้เงินดีมากสี่พันอ่ะ อู้ตัวกวางได้เงินโคตรดีอ่ะ ดีจริงอ่ะ เอาตัวกวางเยอะๆเลย มาถึงตัวกวางที่มันติดสถานะแบบ พวกแคนดี้พวกเพชรอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ชิกกิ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 ปะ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 ชิกกิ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 ชิชิชิ อุ้ย น่าขโมยมาก เขาไม่เห็นแล้วหรอก เฮ้ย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  มันจะไม่เนียนเราเฮ้ยมันจะไม่เนียนเอาเฮ้ย อย่ามาตีสิมันจะไม่เนียนเอา
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เฮ้ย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 มันมีขโมยมันมีคนขโมยของเราแต่ว่าไม่ต้องหรอก
หืม
อึ๊บขโมยมา
Bombomini Gusini.
ขโมยมาเลยตัวนี้เป็ดนี้ดีมาก เฮ้ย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  พี่โตโน่จะขโมยเหรอไม่ได้นะจะตีเราไม่ได้ เราจะขโมยไงขโมยของเขา เฮ้ยล็อกล็อกล็อก เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมออกไปเลย เข้ามาทำไมเราคือสไปเดอร์แมน ไม่เอา แลกเหรอ แลกเหรอ วิทำไมไม่ตุยสักทีเนี่ย แต่เอาเป็ดมาเนี่ยนะ ใช่เป็ดมันดี อันนั้นพี่เอาไว้รี อืม รีเบิร์ดเหรอ อืมขอตั้งก่อนอ่ะเดี๋ยวให้คืน <laughs> เรานี่มีแต่ตัวดีๆ ไล่เก็บเงินอย่างนี้ก่อน เอาเลยค่ะ หนึ่ง เอ็ม แล้ว อย่า อย่าเด็ดขาด ฮึบ ฮึบ คุณโพกับฉันได้สู้กัน
Fight!
ฮึบ อืม โมโหหิว โมโหหิว โอ้ ล็อกก่อนล็อกก่อน <laughs> ไล่เก็บเงินตรงนี้เรียกว่าได้เงินดีนะตรงนี้ น่าจะ rebirth ได้แล้วนะซูโดคาดาอิโซโกเรอิโซกาซากะอิระโกเรกิสกิสกิ
Bombomini Gusini.
อุ้ยอันนี้ตัวอะไรไม่รู้ อุ้ยใครตีเนี่ยเฮ้ย อย่าตี อะไรเนี่ย เฮ้ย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 อย่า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  บุมบาเลเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีเราไม่หยุดเลยเฮ้ย ขโมย
Bombomini Gusini.
ขโมย ขโมย ขโมยอะดิ อะดิเอือ ขโมยเลยเนี่ยขโมยตัวนี้
Bombomini Gusini.
เมื่อไหร่ประตูจะเปิดเนี่ย
Bombomini Gusini.
เร็ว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 เปิดเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุจุ จุจุจุโอ้ได้แล้วไปขโมยของคุณโพมา นี่ ได้คืนแล้ว ตัวนี้ได้เงินโคตรดีนะบอกเลยจะไม่ให้เราขโมยได้ไง นี่นี่ เก็บเงินรัวๆมันต้องมีอะไรนะชิปปี้ชิปปี้ เราต้องมีชิปปี้ชิปปี้เหรอ หรือยังไงต้องทำยังไงชิปปี้ชิปปี้ คือตัวอะไรชิปปี้ชิปปี้ ชิปปี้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 อย่ามามอง ตึบ
Oh no!
ปับปับปับเฮ้ยเขาไปได้ไงอ๋อตกใจบ้านเขานี่หว่า เฮ้ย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 อื
Orangutini Ananassini.
ม อืมเฮ้ยใครอ่ะวิคุณโพไม่เอาอย่างน สิ ไม่โอ้โหอะไรอ่ะ คุณโพขโมยของเราคืนเถยขโมยตัวนี้ขโมยตัวนี้ แล้วจนกว่าจะออกได้ ฉันว่าฉันเซ็ตดีไหมเนี่ย อืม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  อืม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  อืมฮ่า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  เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แอบตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครขโมยอะไรของเราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตโน่ขโมยของเราทำไมก่อน โอ๊ยรู้ได้ไงเนี่ย ขอบคุณมากพี่โตโน่
Bombomini Gusini.
อุ้ยพี่โตโน่ เร็วเร็วพี่โตโน่โอ้โหพี่โตโน่ไม่ทันเร็ว
Bombomini Gusini.
ซูโดอิโตไกโซกริเกโตโกเตโกเตโซกตกิโตกติโตกติสกูปสกูป ช่วยด้วยพี่เป็นสโคป เฮ้ยทุกคน พี่ว่าตอนนี้คลิปมันยาวแล้วเราว่าเราไป อี พี สองกันเลยดีกว่า เอ้ยไม่ใช่สิ อี พี สาม เดี๋ยวรอดูนะไอ้ คลิปที่เราจะขโมยคุณพ่อ ต่อกัน อี พี หน้านะ